บ้านราคา 10 ล้านบาทใน America เขาสร้างกันยังไง คุ้มค่าหรือไม่ วัสดุเป็นยังไง คลิปนี้มาดูกันครับ
สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้ รายการ Directly America นะครับ America แบบตรงๆ ก็จะพามาดูวิธีการสร้างบ้านจัดสรร นะฮะของ America ว่าเขาทำกันยังไง นะครับ อันนี้เป็นบ้าน ใน บริเวณใกล้ๆกับที่ผมอยู่นะครับ ก็พามาดูกัน เริ่มต้นนะครับ เริ่มแรกเลยเนี่ยเขาก็จะปรับพื้นที่นะครับ แล้วก็มีการวางในส่วนของท่อ นะครับ อย่างที่เราเห็นตรงนี้ท่อสีเขียวๆเนี่ยครับ วางท่อนะครับ ก็จะมีทั้งท่อสำหรับเดินสายไฟ แล้วก็ท่อน้ำทิ้ง ท่อน้ำเข้าบ้านนะครับ มีการวางเอาไว้ ล่วงหน้าตั้งแต่ตอนที่ถมดิน นะครับ มี เป็นหม้อไฟที่จ่ายไฟอะไร พร้อมเลย นะครับ อันดับ แรกสุด แต่อันนี้เนี่ยเขา ถมดินเอาไว้นานแล้วนะครับ จนหญ้ามันขึ้นแล้ว นะครับ พอดีตรงนี้ไม่มีพื้นที่แบบที่ ใหม่ๆ ที่เขาถมใหม่ๆทำให้ดู ก็เลยมาดูอันเก่า ถัดมานะครับ หลังจากที่ปรับพื้นที่เรียบร้อยแล้วเนี่ย เขาก็จะ เทคาน นะครับ เป็นคานขึ้นมา เป็นคานปูนซีเมนต์นะครับ พร้อมกับ ระบบท่อต่างๆภายในบ้านก็ แยก นะฮะ ตรงไหนเป็น ห้องน้ำ นะครับ ตรงไหนเป็นอะไรก็ วางท่อเรียงครับ สายไฟ ท่อน้ำต่างๆนะครับ ก็อยู่ในนี้ทั้งหมด อันนี้ก็จะเป็นบ้านหลังๆนะครับ 1 2 3 4 5 ประมาณ 5 หลังนะครับ ติดๆกัน ในช่วงนี้นะครับ เป็นช่วงที่ฝนตกเรื่อยๆนะครับ ทำให้การทำงานไม่สะดวก เขาก็จะเอาหินมาถมทางหน้าบ้าน เพื่อที่จะเอารถเข้าไปได้ เวลาเทปูนเวลาเงี้ย มันจะได้ไม่แฉะ นะครับ ไม่ติดลมนะครับ แล้วเดี๋ยวถึงเวลาเขาก็จะรื้อออกเพื่อที่จะอาจจะทำเป็นสนามหญ้านะครับ ปูหญ้าหรือว่าเทเป็น พื้นปูนซีเมนต์นะ ถ้าเป็นพื้นปูนซีเมนต์ก็อาจจะไม่เอาหินออกนะครับ เพราะ ช่วยให้ มันแน่นขึ้น หลังจากปรับพื้นที่นะครับ เทคานคอดินขึ้นมาแล้วนะครับ อันนี้ก็คือจะเป็นชิ้นส่วนประกอบของบ้านนะ ซึ่ง เป็นไม้นะครับโครงสร้างที่รับน้ำหนักส่วนใหญ่เนี่ยจะทำจากไม้สนนะฮะ ซึ่งก็เป็นไม้เนื้ออ่อน แล้วก็ ไม้อัด ประกอบ นะครับ เมื่อ ได้แล้วนะครับ ก็เอามาประกอบ เป็นบ้านตรงนี้นะครับ ถ้ามองเข้าไปเนี่ยเราจะเห็นเลยนะครับ ด้านล่างก็ เป็นคานคอดินนะที่เป็นปูนซีเมนต์นะครับ เหนือขึ้นมาก็จะเป็น โครงสร้างซึ่งเป็นไม้อัด ธรรมดานี่เอง ก็ประกอบกันเข้าไปเป็นชิ้นส่วนนะ เหมือนต่อเลโก้เลย นี่ครับพามาดูผนังบ้านชัดๆนะครับ ไม้อัดครับ ไม้อัดล้วนๆนะครับ ภายใน นะครับ ก็มีเป็นเสาไม้ ที่น่าจะเป็นไม้สนนะครับ เป็นตัวรับน้ำหนักนะฮะ ภายนอกก็จะเป็น นะครับก็สร้างเรียงๆกันไปอย่างนี้นะครับ แล้วก็ มีวัสดุ ที่เขาเรียกว่าไดวอลนะครับ ก็คือจะเป็นลักษณะแผ่น เหมือนคล้ายๆแผ่นยิปซัมนะครับ เป็นแผ่นปูนสำเร็จ นะฮะ นี่อันนี้ให้ดูส่วนที่ มันเป็น ก็เหมือนแผ่นยิปซัมที่เราใช้ในการ บุผนังตามสำนักงานต่างๆนะฮะในประเทศไทย การยึดโยงนะครับ การติดไม้นะครับ ก็จะมีเป็นเหล็กแผ่นนะครับ คล้ายๆเหมือนเหล็กฉาก แล้วก็ มันจะมีตะปู นะ เป็นแหลมๆอย่างนี้ นะตอกติดเข้าไป นะครับ อัดมุม เข้ามุม แล้วก็บางส่วนก็ใช้ตะปูนะครับ ใช้แม็กยิง ชิ้นนี้นะครับเป็นชิ้นส่วนของบันไดบ้าน นะก็ไม้สนล้วนๆครับ นี่ฝนตกนะน้ำขังนะครับ ดูการติดเขาแน่นหนา นะครับ น้ำขังไม่ไหลเลยนะ ฉากเข้ามุมอย่างดี ส่วนการยึดเนี่ยก็จะเห็นนะครับเป็น แม็กยิง ใช้แม็กยิงยิง ตามจุดต่างๆ ไม่ใช่ตะปูตัวใหญ่อะไรนะครับ นะหลังจากประกอบเป็นโครงสร้างนะครับ ทางนู้นเรียบร้อยแล้วเนี่ยก็จะมาดูฝั่งนี้บ้างนะครับ อันนี้คือ ที่ ไปดูภายในเป็นยังไงอ่ะส่วนที่ยังไม่เสร็จนะครับ โครงสร้างภายในก็เป็นไม้อัดนี่แหละครับ ไม่มีอิฐนะครับ ปูนก็คือมีที่พื้นเท่านั้น นะพื้นเท่านั้นที่เป็นพื้นปูน แล้วก็ใช่การเทพื้นแบบ เต็มๆนะครับ เป็นการเอาแผ่นปูนสำเร็จมาวางลงไปนะครับ เพื่อให้ด้านล่างเนี่ยยังโปร่ง นะครับ เป็นโพรงแล้วก็สามารถที่จะรื้อซ่อมแซมได้ง่ายนะครับ เขาจะไม่ได้เท เป็นพื้นปูนตันๆเหมือนอย่างในเมืองไทยนะครับ นี่บันไดประกอบแล้วนะครับ ก็จะเป็นอย่างนี้นะฮะ ผนังก็จะติด ด้านบน นะครับ ก็เดินมีโครงเป็นฝ้านะครับ กันชั้นบนชั้นล่าง นิดนึงให้มีช่อง นะครับ เพื่อที่จะสามารถเดิน ท่ออากาศท่อแอร์นะครับ ส่วนใหญ่บ้านที่นี่เนี่ยจะใช้แอร์ส่วนกลางนะครับ ก็จะมี เครื่องทำความเย็น เครื่องทำความร้อนตัวเดียว นะครับ ใช้กันทั้งบ้านนะเนี่ยท่อก็จะมารวมกันตรงนี้ นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นห้องควบคุมอุณหภูมินะครับ ก็คือจะมีแอร์มีฮีตเตอร์นะฮะเครื่องทำความร้อนอยู่ตรงนี้ แล้วก็เป่าออกมา กระจายไปทั่วทั้งบ้านนะครับ บ้านที่นี่จะเป็นลักษณะอย่างนี้หมดนะครับ เพราะนั้นถ้าอุณหภูมิตั้งไว้เท่าไหร่เนี่ย ก็จะ เหมือนกันทั้งบ้านนะครับ ถ้าตั้งไว้อุ่นก็จะอุ่นทั้งบ้าน ถ้าตั้งไว้เปิดอย่างช่วงหน้าร้อนเนี่ยเปิดแอร์เย็น 25 องศาก็ 25 องศาทั้งบ้านนะครับ 20 องศาก็ทั้งบ้านเหมือนกัน นะครับ ตรงนี้เป็นโรงรถนะฮะโรงรถ เขาก็จะมีเป็นประตูอัตโนมัติด้วย นะครับ มีประตูอัตโนมัติ ซึ่งก็ไม่ได้แน่นหนาอะไรนะครับ เป็น PVC บางๆนะครับ มีโครงเหล็กนิดหน่อย จากที่เราเห็นนะครับ ภายในเมื่อกี้ที่มันเป็นไม้อัดนะครับ เขาก็จะมีเป็นแผ่นยางนะครับ แผ่นพลาสติกคลุมไม้อัดอีกทีหนึ่งนะครับ ด้านในก็เป็นไม้อัดนะครับ ไม่ได้ติดอะไรเพิ่ม นะครับ ติดไอตัวแผ่นตัวนี้ก็คือเป็นตัวช่วยป้องกัน ความชื้นนะฮะ ที่จะเข้าถึงไม้อัดที่จะทำลายทำให้ไม้อัดผุได้ง่าย ท่านเองนะครับ แล้วก็ภายนอกเดี๋ยวเขาก็จะ ติดด้วยแผ่น PVC อีกครั้งหนึ่งนะฮะที่เป็นลักษณะเหมือนแบบไม้เทียมอย่างพวกนี้นะฮะ ไม้เทียมเหมือนไม้ฝาเชอร่าเนี่ยปิดทับตรงนี้อีกทีหนึ่งเพื่อให้สวยงามแล้วก็กันน้ำ หน้าบ้าน บริเวณหน้าบ้านนะครับ เมื่อกี้ที่เราให้ดูว่าเขาถมหินเอาไว้นะฮะถ้าสมมุติว่าตรงหน้าบ้านเนี่ย เป็นทางเข้าบ้านนะเป็นปูนซีเมนต์เนี่ยเขาก็จะเทปูนซีเมนต์ทับเลยนะครับอย่างมาดูบ้านฝั่งนี้ นะ นี่นะครับ ตรงนี้ก็จะมีการเทปูนซีเมนต์ทับเลย ส่วน ตรงไหนที่จะเป็นพื้นหญ้า นะครับ เขาก็ต้องโกยหินออก นะโกยหินกองขึ้นไปอย่างนี้นะครับแล้วก็ขนออกไปแล้วตรงนี้ก็จะถมดิน นะครับแล้วก็ปูเป็นพื้นหญ้าแทน นะอันนี้เป็นบ้านที่ ประกอบเรียบร้อยแล้วนะครับ พาไปดูผนัง นี่ครับผนังหลังจากเมื่อกี้เนี้ยที่เขาปูผ้าตรงนี้เอาไว้ นะครับเป็น เหมือนคล้ายๆผ้าพลาสติกหรือกระดาษนะกึ่งๆเป็นใยสังเคราะห์นะครับเขาก็จะเอาแผ่นไม้เทียมมาติด นะฮะซึ่งเป็นพลาสติกนี่เองครับบางๆไม่ได้แน่นหนาอะไรนะครับบางๆเป็นสำเร็จ ติดขึ้นไป นะครับ เพื่อช่วยกันฝนกันน้ำนะครับ จะเป็นแบบ ทรงไม้ระแนงนะครับเป็นทรง เหมือน หลังคา ไม้นะครับซ้อนๆกันเป็นเกล็ดๆนะครับแป้นเกล็ดอย่างเงี้ย นะครับก็มี ด้านล่างตรงนี้นะครับจากที่ แค่ปิดผ้าไว้เฉยๆนะครับก็มีการหลอกนิดหน่อยนะครับโดยเอา อิฐนะครับมาก่อ นะครับ แต่ก็จะเห็นว่าแค่ชั้นเดียวด้านหน้านะครับด้านในก็ โปร่งๆเป็นไม้เหมือนเดิมนะฮะพื้นด้านล่างก็ยังเป็นคอปูนซีเมนต์นะครับ คานคอดิน ปกติ ด้านในก็อาจจะนี่บุ มีการบุไดวอลนะครับหรือว่าแผ่นยิปซัม อีกชั้นหนึ่ง นะฮะ ติดเดินปลั๊กไฟตามจุดต่างๆนะครับ ในส่วนของหลังคาของที่นี่เนี่ยก็ ส่วนใหญ่แล้วจะเป็นหลังคาที่เรียกว่า shingle roof นะครับ เมืองไทยเนี่ยเพิ่งจะเริ่มใช้ ไม่กี่ปีที่ผ่านมายังไม่ค่อยได้รับความนิยม นะครับแต่ว่าที่ America เนี่ยน่าจะใช้กันมาหลายปีและ shingle roof เนี่ยก็คือเป็นวัสดุที่ผลิตจากยางมะตอยนะครับทำเป็นแผ่นลักษณะเป็นแผ่นยางคล้ายๆกับเบื้องยางปูพื้น นะฮะแล้วก็มีการโรยหินโรยทราย เพิ่มพื้นผิวนิดนึงนะครับมันก็สามารถที่จะ ยืดหยุ่นได้สามารถที่จะปรับเปลี่ยน รูปทรงได้เข้ามุมเข้าอะไรเนี่ยก็สามารถที่จะดัดโค้งได้ด้วยวันนี้ก็เป็นการพามาดูบ้านนะตั้งแต่เริ่มต้นนะตั้งแต่สร้างฐานราก นะครับตั้งแต่ บุผนังนะครับไม้อัด นะครับ จนมาถึงขั้นตกแต่งนะครับตรงนี้นะครับขึ้นโครงหลังคาปูหลังคา นะครับ เทพื้นนะครับ จนตอนนี้นะฮะอันนี้เกือบเสร็จสมบูรณ์เรียกว่า ทำความสะอาดนิดหน่อยก็พร้อมเข้าอยู่ได้นะครับ จนถึงที่สุดแล้วก็คือทางนี้นะครับที่เสร็จสมบูรณ์จริงๆอันนี้เป็นบ้านที่เสร็จสมบูรณ์แล้ว นะครับมีคนเข้าอยู่แล้วนะครับ บ้านเหล่านี้นะครับ2ชั้น3ชั้นก็แล้วแต่ นะครับ ราคาขายนะครับราคาขายนะฮะ ที่อินเดียนานะครับอันนี้อยู่ที่รัฐอินเดียนา ราคาขายอยู่ที่หลังละ 300,000 เหรียญนะครับ 300,000 ดอลลาร์ หรือถ้าตีเป็นเงินไทยก็อยู่ที่ราวๆ10 ล้านบาทนะครับหลังหนึ่ง นะครับบ้านไม้อัดอย่างนี้แหละ นะครับมีปูนอยู่นิดหน่อยมีทรายมีอิฐอยู่นิดเดียว นะครับส่วนใหญ่เป็นไม้อัดกับไม้สน ราคา10 ล้านบาท 10 ล้านบาทครับท่านผู้ชม 300,000 เหรียญโดยประมาณ นะครับถ้าเป็นบ้านเดี่ยวที่มีพื้นที่ก็จะแพงกว่านี้นะฮะ อย่างตรงนี้เนี่ยก็เป็นบ้านลักษณะติดกันนะครับเป็นทาวน์โฮม ติดกันหมดเลย หลายๆหลังนะฮะ5หลัง6หลังนะครับเป็นช่วงๆก็มีเว้นช่วง เป็นช่องนิดนึง ตรงนี้นะฮะเป็นสวนหน่อยนึง นะครับแล้วก็จะติดกัน6หลังอย่างนี้มีคนอยู่แล้วนะครับ หลังละ 300,000 เหรียญนะครับ เป็นไงครับ บ้านไทย เทียบกับบ้าน America อย่างไหน ดีกว่ากัน นะครับ โอเค วันนี้ก็ขอจบการพาทัวร์การชมมันการรีวิวการสร้างบ้านจัดสรรของ America ไว้แต่เพียงเท่านี้ครับแล้วคลิปหน้ามีอะไรมาพบกันใหม่ สวัสดีครับ